สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับพ้อกันแล้วครับผมพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้ว อ้าวลูกพี่ โอ้ นี่จบแล้วบัดนี้
ต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
มันคือแมงเม่า
มันเม็ดใหญ่แต่พอเบิ่ง
นี่ยังอีก
พระเอกคือสิแท้แท้ว่ะ
เออบ่แม่น
เออพ่อบอกพ่อ
หัน เอาเลยตั้งลำไหม
แล้วคนที่ไปหมู่บ้านเห็นว่ารถเขาเตือนดูเด้
คันแม่นบ่พุ่งมาหันติดเด้หันนี่รถผม
ว่าลุยแล้ว ลุยแล้ว
ฮะ
เอาว่าคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ <coughs> พี่น้องอยู่ดีมีแฮง
สุขภาพ ขี่มาก่อนหมู่ ถ้ามันติดหนูก็ติดแล้ว
ทุกคนครับพี่น้อง
รถหนูมันเบาไง
ไอ้ยังว่ามันแข็ง มันแข็ง
รถอ้ายเป็น 2 ตันพุ้นแหม
มันแข็งอยู่ บอกพ่อเข้มแล้วว่ามันแข็ง มันแข็ง
เอาบ่มาอีหลี
แล้วบ่มาแล้วเราหยัน
มันแข็ง
เบิ่งสิไปขับมัน
ลูกพี่ มันมาบ่ได้เว้ย แต่รถผมยังมาได้ โอ้
คือว่าซั่น
มาไม่ไอ้
อย่าไปยุ่งกับ
เอ้ย
คิดว่ามันแหละ คิดว่า
เจ้าจอดอยู่ปั๊มน้ำมัน มันแดด ข้อยละจอดฮ่มอยู่นี่ นี่ อยู่
มึงไปเบิ่งคลิปอ้ายเด้อ
ฮ่มอยู่เบิดมื้อ
ไปเบิ่งคลิปอ้ายเด้อ
เป็นหยังล่ะ
เนี่ยแล้วเว้าพื้น
ผมเหรอว่า
แม่นเบิดเลยนี่ บ่เหลือ
ผมว่าสิชวนเจ้ามาจอดฮ่ม
เอามึงก็บ่ว่าซั่น
ผมย้านเจ้าฮ่มนำแม่ก็เลยให้เจ้าตากแดดอยู่ <laughs> ดีว่าจะว่า ฮ่มอยู่เบิดมื้อ
ฮักกูจังนอกนี่
ตันมาเย็นแต่ตันหม่องเฮาจอดแม่สนอก
พุ่น
มาเย็นดีแท้นี่แม่จอดดีดี แล้วเลยมาเข้าห้องน้ำ ขี่รถมาเข้าห้องน้ำเห็นพี่แก้มจอดแดด ว้าย หัวหล่อแล้วว่าซั่นยังวะ
อันไอ้แก้มน่ะอย่าไปเอิ้นมันเด้
ก็จังว่านั่นน่ะ
ถ้าสมมุติว่าเอิ้นไอ้ สมมุติว่าเขาจอดอยู่หม่องนี้ดีๆ เห็นบ่
ครับผม
แก้มมานำ
แดด
ป้ายมุน
แดดเลย
เขาเจ้ามาไล่หนี
เออ
เฮ็ดหยังก็ซ่าง แม่นกางเต็นท์อยู่ก็ได้ย้ายเต็นท์หนี
นั่นแหละ
โอ้ย มันย่างไปตายโลดนะ
เพิ่นสิไปขับรถมาดึงติ ลูกพี่สิไปขับรถไถมาดึงติ จำนี่ก็ค่าบ่เดี๋ยวนี้จอดอยู่ทางโน้นปานนี้แหม ว่าขี่ไล่เถอะวะ
เราสิไปถามข้ามรถไถ
โอ้ รถไถไปกว้านเอาสิ
สิไปเว้าไว้บ่ลูกพี่ โอ้ย
ไปขึ้นเล่นของเพิ่นเด้อ
ไอ้ คันเพิ่นย้านรถติดเนี่ยเพิ่นอุ้มมันนั่นแหม นั่นแหม เอากล้องๆ อยู่น่ะมาวางไว้นี่เลย
กล้องๆ อยู่นั่นบ่
เฮ็ดคือพญาทิตย์นั่น
เฮ้อนั่นบ่ เฮ้อนั่นบ่
เออว่ะ แต่ว่าเอออยู่ได้ล่ะ อันรถไถมีอยู่อ่ะ บอกมาโลด
ลูกพี่มาฮอดจักโมงนี่ครับนี่
มันก็ฮอดว่าหั่นนี่ครับ
วางขี่รถเข้ามานั่นบ่
แม่นครับ
เห็นอยู่ทำท่าถามมาสิ
แต่ทำท่าตอบซื่อนะ จริงๆ ก็บ่ได้ตอบ
<laughs> อิ้ว
ก็เป็นจังซี่ เฮาบ่ได้เว้าพื้น เฮาเว้าความจริง
นี่แหละครับผม
ที่เฮาเว้าในคลิป
บรรยากาศ
เฮาเว้าความจริง
ความจริง
ไปไสอีกบัด
เบิ่งแล้วสิตกพอแล้ว
โอ้ คือมั่นใจแท้เนาะท่าน นั่นว่าแล้วตัว ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ได้แล้วก็ได้กลับคืนมาเหมือนเดิม มึงแน่ สิมาลอยผมมาจังใดเนาะ มึงแน่พุ้นนะ เออแต่ว่ามันก็เป็นหินเนี่ยเนาะข้างใต้เนาะ ครับมันเป็นหินมันเป็นหิน แต่ว่าเป็นหินอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแห่คือบ่แห่บ่ทันฮู้อยู่ว่ามันอยู่ใต้ขี้ดิน
อันนี้ต้องมา
เอาก็แม่นแต่เนาะขี้หินแห่บ่ฮู้แหล้วเนาะว่ามันแห่คือบ่แห่มึงเนี่ย
ไปน่ะ
มันอยู่ในใต้พื้น
นี่ล่ะพี่น้องฟังเอาโลด
เป็นหยัง
แม่นเว้าพื้นมันเป็นความจริงจ้ะดิ
ตัวจนที่
เออมันตัวตนที่แท้จริงของพระเอกฮ๊อดดี้อันเขาเห็นเหลี่ยมหยาบๆอยู่ตั้งเวทีมัน
จะได้จัง
ปลอมปลอมเท่านั้นเลยดิ
มึงเนี่ยมึงเนี่ยไปซองเขาเจ้าดิบัดไปค้นรถเขาเจ้าดิบัดลูกพี่
ว่าอีหยังน้ำเขา
เจ้าสิไปเหี่ยวมันบ่
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้
เวิร์นน่ะมันถึงเวลาแล้ว
อ๋อก็ถึง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นะคะ
สิขึ้นคลิปใหม่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ค่ะอย่าลืมมาพ้อกันอยู่นวนครนะคะพี่น้องวันนี้เป็นวันไลฟ์สดวันแรกนะคะบัตรเหมาราคา
ครับผม
750 บาทนะคะเหมา 3 วัน
เออ
3 วันก็มี 270 บาท
เออ
นะคะพี่น้อง
มือก็ได้
การบาท
ครับ ตามพี่แก้มเว้าแหละครับ ผมจำบ่ได้
ไอ้คือวันต่อวันก็ได้
ให้วันต่อวันก็ได้
เออ
ราคา 99 บาท
99 บาท
เออ
ถือมือละ 89 บาท
นั่นแหละพี่น้องแม่นครับ
สนับสนุนโดยสมบัติชีวิตเราเลย ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ครับ
แล้วก็
แอปอีหยังบุนี่ แอปอีหยังก่อน
แอปวิวแอป
อ๋อแอปวิว
นะคะพี่น้องแล้วก็สบู่อิงออนนะคะ
ครับผม ตามนั่นแหละครับ ตามที่พี่แก้มเว้านั่นแหละแต่ขอยจื่อบ่ได้ไหม
มื้อนี้เขาเล่นที่ไหนอ่ะ
นวนครค่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นอยู่ไส
น้ำมันนวนคร
มื้ออื่นอยู่ไสอ้ายมื้ออื่น
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อยู่ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี สอดแจ้ง
สอดแจ้งค่ะ
แจ้ง
หันฝนบ่ตก
โอ้ยนี่สิลงแล้วล่ะพอแล้ว
บ่หันฝนบ่ตกก็แจ้ง
เดี๋ยวๆกล้องงามเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้า
ซัมซุงสิล่ะ
ครับ
ซัมซุงมันงาม ไปคือกันนั่นล่ะแก้มโฆษณาให้เบิดตัวอย่าง
ไอโฟนดิไอโฟน
ครับงามคือกันครับ
ง่ายอะไร
งามคือกันไอ้งามคือกัน
ช่วงนี้หากิน
เขาเจ้าถามว่าซูมซูมเห็นบ่เขาเจ้าว่า
พี่น้องมาแลง
ซุ่มซุ่มบ่ซุ่มบ่
เอาซูมเอาซูมอะไรเอาเรียกว่าซูมอะไรเอาซูมอะไรเอาซูมอะไร
จักเหลียว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า โอ้ผมเบอร์ 60เด้อพูดนะตรงนี้พูดนะ
ครับ
เอานี่ดีกว่า
พี่น้องครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่ง
ซูมงามเนาะ
กล้องไอโฟน
เอาเห็นยังไง
ไม่ยัง คือบ่ปูสาดจบเจือรถสิเปิดสำนักบ่เดี๋ยวนี้
โดนเอานั่งลงก่อนนั่งลง
อุ้ยพอหลอดแล้วบ่เบิ่ง
มันโดนโดนกว่าโอ้ด่าขึ้นจากบ้านเลย
นั่งน้ำต้น
อุ้ยนี่เบิ่งเนี่ยเขาเจ้าใส่เกลืองามเด้ลุยขี้ตม
แม่นครับเพิ่นพด
มันมีคือน้ำครูบาอาจารย์พระนางเลยแม่
ครับ
สวัสดีครับลูกจะบอกว่าครูบาสวัสดีพ่อหลายเทื่อเนี่ย
แต่ว่าดีได้แอปบนได้เห็นกล่องเลย
โอ้อันแนวกล้องต่างหากบ่แม่นแนวกล้องกันต่างหาก
แต่ละคนเนาะ
พ่อนอกกล้อง
เพิ่นพากันลง เพิ่นพากันลงแล้วเพิ่นก็อยู่บ่ปากบ่ติงเนาะบางเพิ่นทายบางหันเว้าอยู่แวะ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 เอ้ยเนาะพอถ่ายแล้วหันหน้าหนี้ไผนี่มันลงคลิปลงหยังเอ้ยเนาะ
นั่งคัดสมาธิ
นี่เนาะพี่น้องครับวิถียูทูบเบอร์นะครับ
แม่หยังล่ะเดี๋ยวนี้
บอกเลยว่าดินมันแข็งอยู่ ดินแข็ง ดินแข็ง
ดินแข็งก็ดินแข็ง เดี๋ยวนี้พ่อแข็ง พ่อแข็ง มันบ่แข็งก็สิคุ้มกันแข็ง
<laughs>
ได้ ฮะ
บอกว่ามันแข็งอยู่ พ่อก็ว่ามัน
ก็ดินมันแข็งอะล่ะพ่อ บัดว่าพี่ฮ๊อดดี้ มันแข็งอยู่ เสียบเข้ามาเลย เสียบเข้ามาเลย
มันบ่แข็งเพิ่นว่า
เสียบ เสียบ
เออ เสียบ โอ้ เสียบสิ
โอ้ย
มันบ่แข็ง มันบ่แข็ง เพิ่นว่า โอ้ ว่ามันแข็งอยู่ มันมาได้
ก็กูบ่แข็งแหม
บอกพ่อเขาแล้ว เดี๋ยวกัน
ดินมันบ่แข็งนะพ่อ มองผมแล่นเข้ามาหันพี่หลุนๆ เข้ามา
มองไหนลูกพี่ เขามาทางไหน
เข้ามาทางนั้น มองไอ้แก้มแล่นน่ะ เบมๆ น่ะ
ห่วย เกือบมัน
ไอ้แก้มพาเขานี่เบมโลด
ลูกพี่จอดหั่นละถูกต้องแล้ว เพราะว่าหามันมาลืดถืดเท่ามา
เว้าด้วย เออ ไปจอด
คือคันนี้จอดจังได๋
ผมคือกันไว้เลย บ่ให้ผู้ใดแบบว่าตอด
รถอัน
ครับ
คันน้ำดำนี่คือทรงสินิสัยบ่ดีแฮง
เอาจังซี่ก็แล้วกัน พร้อมออกไหมลูกพี่
ฮะ
ไอ้เบียร์ว่ารถอีหยังก็บ่แม่นรถบ้าน
ตรงเลยเด้
พูด พูด
ลวด โอ้โห โอ้ ป้ามันโทษ โทษ โทษ โอ้ อาจารย์โอ อาจารย์โอ
เจ้าเห็นบ่นี่
อาจารย์โอ
เห็นแอดมินบ่
โอ้ จอดมองขี้ตมอีก
แล้วฟ้าวมาถ่ายคลิป
เออ โอ้ แจ๋ว แจ๋ว อาจารย์ สุด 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 สุดเท่านั้นเจ้านี่ โอ้ ตอนนี้เวทีเฮาใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวจักหน่อยกะแล้วแล้ว
จ้างรถไถลากรถ
พี่น้อง เบิ่งในกล้องอาจสิว่าเมฆหนา
เมฆหนาครับ
เมฆฝน
หนาบ่ หนาบ่
เป็นตาตกบ่ลูกพี่ เบิ่งในกล้องผมนี่ มันคือยัง
บ่ตก บ่ตก
คือยังมันเมฆซื่อๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าที่จริงแล้วก็เมฆกันแหละ
บ่หนาดอก ใหญ่มากเลยไอ้
เอ้ย นี่บ่ ไปแล้ว
ป่าหน้านะ อุ้ย มาแต่งหน้า มัน 5 โมงแล้ว
เอาก็เล่น 3 ทุ่มบ่แม่น
เล่น 6 โมง
เล่น 6 โมงเด้อ
แม่บัด พี่ ไปหันเอา <laughs> พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ